เวลา 7:42 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณ ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงงานทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมสุนัขจรจัดในพื้นที่โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายน 2566 เนื่องจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชได้ย้ายเข้าที่ตั้งใหม่ณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ซึ่งมีพื้นที่ 870 ไร่ ประสบปัญหาสุนัขจรจัดจากบริเวณข้างเคียงเข้ามาอาศัยอยู่เพิ่มขึ้นจนส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อกำลังพลที่มีกว่า 1,500 นาย นอกจากนี้อาจเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชทราบถึงภารกิจของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานที่ดำเนินงานแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดอย่างยั่งยืนจึงนำความขึ้นกราบทูลเพื่อขอพระราชทานความช่วยเหลือจึงได้พระราชทานแนวทางแก้ไขพร้อมโปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเข้าไปควบคุมประชากรสุนัขสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ชุมชนด้วยการรวบรวมสุนัขจรจัดไปรับการผ่าตัดทำหมันจากนั้นจะส่งไปยังศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์เพื่อให้การดูแลต่อโดยสุนัขจรจัดที่รวบรวมได้ครั้งนี้มี 134 ตัวในวันแรกของการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อควบคุมสุนัขจรจัดโดยผ่าตัดทำหมันและผ่าตัดรักษาภาวะมดลูกอักเสบให้สุนัขจรจัดรวม 15 ตัวในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขโดยขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการของสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางยาสลบพิจารณาหรือเลือกวิธีการใช้ยาสลบตามความเหมาะสมให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดโอกาสนี้โปรดให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีร่วมออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณ ทิพย์พิมานเพื่อควบคุมสุนัขจรจัดด้วยโดยสุนัขทั้งหมดที่เข้ารับผ่าตัดทำหมันได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยได้มาตรฐานระดับสากลมีอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์ที่ทันสมัยพร้อมให้บริการตรวจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและภาคอีสานตอนล่างรวมถึงสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน